เหมือนกันนะครับ
ครับ
เบบีต้องให้พี่แม็กซ์สอนดีเจก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นไปได้ครับ
อยากเห็นเบบีทำอะไรที่วันเกิดแม็กครับ
ตอบได้ไหมจะครับดีเจครับ เคยเห็นพี่แม็กซ์แบบเวลาแม็ก mix เพลง
อะไรนะครับ ดีเจพี่นัท ว้าว แล้วแม็กเป็น เอ็ม ซี อย่างนี้ใช่ป่ะ อุ้ยไม่เซอร์ไพรส์แน่เลยอ่ะ ทุกคนรู้แล้ว อย่าลงนะคลิปอ่ะ คุณเล่นคุณเล่น อันนี้เราหาไอเดียอยู่หาไอเดียอยู่ ครับ อยากเห็นอะไรนะครับ อยากเห็นแม็กร้องเพลง อยากเห็นพี่แม็กร้องเพลงคาราบาว อะไรนะครับ ร้องเพลงลูกทุ่ง เป็นแม่ยกปะล่ะ แน่ใจนะ ได้ ได้ เดี๋ยวรอดูแม็กลูกลูกคอเลยนะ แม็กจักรพันธ์ อะไรนะครับ
แม็กเป็นแดนเซอร์เหรอครับ
หางเครื่องหางเครื่อง
ได้ ได้ พี่แม็กสอนด้วยนะ ได้
บ้าแม็กเต้นไม่เป็น